เจอแล้วเหรอ เจอแล้ว
สวัสดี FC ทุกท่านนะผมเนี่ยวันนี้มาพบกับผมนะครับผานนัดผานบาวนะครับ ในช่องทีมงานนอกบ้านต้องมีผลงานนะครับ วันนี้มาเอาลังตอนะครับต่อหลุมหน่อยเนาะ
ต่อหลุม
ต่อหลุมครับผมนี่
ต่อหลุมต่อโพรง
นะปะต่อแดงอยู่ปุ่นสำพังนะครับ ครับอันนี้เขียนป้ายติดนะครับ มันติดถนนเลยนะครับเนี่ย ป้ายติดสองฝั่งนะครับ ฝั่งปุ่นจะต้องติดไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะไปเอาต่ออานนะครับต่ออานอยู่ปุ่นนะครับ ที่ก็ไม่ สูงๆนะครับนะเฉียงๆครับมีหันสองหางนะครับ จะมาเอาต่อหลุมต่อหลุม นะครับ นะ แม่บินเข้าไปแล้ว ครับบินเข้าไปแล้วครับ นะครับนะบินเข้าไปแล้ว อยู่ข้างน้ำนะครับนี่ น้ำปุ่นจะเป็นน้ำนะครับน้ำทั้งหมดเลย นะครับบินออกไปแล้ว นะครับบินเข้ามาแล้วครับ แม่ถือว่าเยอะนะครับเนี่ยอยู่ด้านล่างนะแต่บานขุยครับ บินออกมาแล้ว โอเคครับผมเดี๋ยวไปแต่งตัวกันนะครับ มันใกล้ถนนนะครับต้องย่างให้วุ้ยนะครับ เดี๋ยวเริ่มแต่งตัวเลยครับผม
ครับเล่น
อันนี้ห้ามย่ำเลย อย่างโหดครับข้างทางครับ โหดแค่ไหน
ว่าผมมาผมว่าไปพุ่นเห็นไปพุ่นไปปะต้นลุม ผมมานี่ผมว่าไปพุ่นเห็นผมจะมาให้แล้วนะครับ บ่าใส่เสื้อแขนยาววะสั้นสั้นข้างในน่ะ
เป็นกุดจังฮะ
ครับ ใกล้แล้วครับใกล้เสร็จแล้วครับคลิปนี้ห้ามดราม่านะครับขอค่าแม่มันน้อยนะครับ ใกล้ถนนลำไปครับผม เอาละครับหานบาวเริ่มนะครับ เริ่มแล้วเริ่มแล้วต่ออยู่หลุมนี้นะครับ ดูครับดูแม่มันครับโอ้โห เยอะจัดครับ ดูแม่มลุมพันมาครับโอ้โห ยังโหดครับ พูดเลย เจอแล้วเหรอ เจอแล้วเหรอ เจอแล้ว โอ้
เดี๋ยวลุงมาถ่ายไหม
ลุง โอ้โหนี่ครับ เจอแล้วครับขุมทรัพย์ใต้ดิน โอ้โห ยายคือครับผม นะครับสุดยอดครับผม นะครับ สุดยอดครับผม เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับนี่ ตัวหลุมงามๆครับผม เต็มๆนะครับ สุดยอดสุดยอด ยังคึครับ หมายธรรมชาตินะครับนี่ ข้างถนนเลยครับ แต่เขาเสียงป้ายปิดไปหมดนะครับ ระวังต่อนะครับนี่ แต่เราจะมีต่อแดงอยู่ ปุ่นหันห้างนะครับ เราจะไปเอา แล้วก็ต่ออานอยู่ฝั่งปุ่นหันสองนะครับ นี่ผลงานวันนี้ ใหญ่นะครับใหญ่ ดูครับ โอเคครับผมวันนี้ ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ